สวัสดีค่ะ ซุมเจ้า ข้อยบ่มีน้ำยานาง ข้อยจะเฮ็ดไอ้อันนั้น สวัสดีนะคะ เพิ่งกลับมาจากงานเด้อจ้า เพิ่งเลิกงาน โอ๊ย sorry เพิ่งเลิกงานแล้วบัดนี้หันสิมาปั่นไอ้ มันบ่มีน้ำยานางเด้อจ้า ว่าจะเฮ็ดไอ้อะไรนะ อ่อมขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กน้องแจ๊ดเอามาจากบ้าน ก็สิเฮ็ดเอาไอ้ใบเคลนะคะ เบิ่งมื้อนั้นไปเบิ่งวิดีโอเพิ่น เพิ่นบอกว่าถ้าบ่มียานางน่ะ ใส่ใบเคลอะ เหมือนคล้ายๆ ผักคะน้าบ้านเฮาอะ ปั่นเอาน้ำ แล้วก็มาเฮ็ดแทนไอ้น้ำยานางเด้อจ้า เนี่ย ก็สิเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้า ว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใด เอามาอ่อมใส่ไอ้ <laughs> ผักขี้เหล็ก ที่น้องแจ๊ดเอามา แกเอามานานแล้วยังบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ เบิ่งดูเพิ่งไปเฮ็ดงานมา เดี๋ยวปั่นอะไรเสร็จอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วค่อยจะมาอ่อมผักขี้เหล็ก ว่ามันสิเป็นจั่งใด มันจะเป็นรสชาติจั่งใดเด้อจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกัน อันนี้ที่เหลือเอาไว้ค่ะลวกกิน ซื้อมาตอนไปเที่ยวบ้านตากอากาศย่าเด้นี่ซุมเจ้า เออ ไปบัดนี้เขาสิปั่นบัดนี้ จ้า ปั่นน้ำออกมาแล้วนะคะ ใบเคล นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่นะจ้า มันก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็ปั่นไปเนี่ย น้ำมันก็ยืดๆ เหมือนไอ้นั่นนะจ้า เบิ่ง เหมือนใบย่านางเลย กลิ่นเหมือนกันเป๊ะเลยนะจ้า เราเตรียมก่อน เดี๋ยวเราไปตำพริกก่อนนะคะ แป๊บนึง เสร็จแล้ว ไฟไหม้แล้วดิ แล้วก็เอาน้ำที่เราปั่นแล้วจ้า ลงใบเคลนะคะ เอาลงหมดเลย เห็นไหม คือน้ำยานางเลย พี่น้อง ถ้ามันอร่อยเราก็เอาอันนี้แหละ แทนน้ำยานาง แล้วก็วิตามิน วิตามินก็หลายพร้อม อันนี้ต้มไข่ไว้เต้น พะโล้ เราก็ใส่ไปเลย ตะไคร้ หัวหอม ใส่พร้อมกันเลยเด้อจ้า แล้วมันก็สิสุกพร้อมกัน แล้วก็ เบิ่ง อันนี้ขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก <laughs> ผักเขาเอิ้นอีหยัง อันไทยหั่นนะ ก็ขี้เหล็กคือกันเด้อตอนเนาะ เบิ่งดูมันเป็นน้ำแข็ง เอาใส่จังซี่เลยเด้อจ้า นั่นแหละ น้องแจ๊ดเอามาต้มมา ใส่สองอันไปเลย จุๆ ไปเลยจ้า เบิ่ง เลิศ เหลือแต่น้ำปลาร้า บัดนี้เอาน้ำปลาร้าใส่มาใส่ อ่ะ ต้มเลย เห็นบ่ แล้วก็ต้มเลยคราวนี้ มันเป็นดอก แล้วก็ใส่ไปเลย นี่แหละ แกงบ้านๆ เรา เห็นไหม ใส่ไปเลย โอ้ย ลืมไปว่าบ่มีปลาแดก จั่งใดมันสิแซ่บคุณเจ้า มีอยู่หน่อยนึง แต่บ่มีเยอะ ล้างน้ำ น้ำเขียวมาก เบิ่ง ใส่ไปเลย ใบอันนี้นะจ้า เบิ่ง ทำเป็นน้ำยานาง แล้วก็เฮาก็มาเฮ็ดอันนั้นเอา เฮามาแปรรูปเอา มันก็สิคืออยู่ดอก เออ เมืองหนาวกับเมืองร้อนมันก็เลยบ่มีอันใบยานางนะจ้า เบิ่ง ต้องรอให้มันสุกกันนะจ้า <laughs> ว่าเป็นจั่งใด
Skaมา Hello people.
โอเค บาย นี่ อันนี้หมูที่รวนไว้แล้วนะคะ อันนี้หมูเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ไปพร้อมกันเลย อ่อมขี้เหล็ก อ่อมแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ ป๊าด สีผักข่อยแหม เลิศเด้อ สุมเจ้าเบิ่ง เลิศนะคะ รอให้มันเดือดปะเนี่ย มันก็สิได้เข้าไปนำกันเบิดเลย มาดัดแปลงกินเอาเด้อจ้า รอยานางบ่ไหวดอก เขาเอายานางของข่อยถิ่มเบิด ข่อยเฮ็ดบ้านใหม่สุมเจ้า เขาถิ่มเบิด หาดัดแปลงกินเอาเด้อจ้า เบิ่ง คักขนาด เบิ่งหมูข่อยก็ได้ แต่แซ่บบ่ อันนี้ไข่เสร็จแล้ว ผักอันนี้นะ ดูว่ามันจะอร่อยไหม เดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ นี่กำลังเดือด โอ้ย ตากินแท้ เจ้า ข่อยฮู้แล้วปะเนี่ย เอามาแทนใบยานาง นี่เบิ่งสุมเจ้า น่ากินอยู่เด้ สุมเจ้า มันเขียวๆ เห็นบ่น่ะ เห็นบ่ น่าอร่อยไหมคะ มาดัดกินเอง แจ๊สมาเอานะ คุณเด <laughs> เอิ้นน้องแจ๊ส เอิ้นน้องแจ๊สมาเอาได้นี่นะ เบิ่งดูมันยังบ่อันนั้น โอ้ย เกือบล้นหม้อซุมเจ้า ได้ทำทั้งทีแล้วเด้อจ้า เฮาก็เฮ็ดแล้วเฮาก็ใส่ช่องฟรีซใส่กินซุมื้อซุมื้อ มันก็สิเบิดนั่นแหละเนาะ เต็มกระทะใหญ่เลยนะ <coughs> นะ แต่แซ่บบ่ เบิ่งดู โอ้ย ผักมีวิตามินอีกต่างหากเลยจ้า ผักเคล ผักเป็นเนี่ย ผักจิกๆ มันคล้ายๆ คะน้าบ้านเฮานั่นแหละ แต่มันก็รสชาติบ่ถึงกับคะน้าจั่งซี้นะ พอมาเอ็ดใส่กัน โอ้ย แซ่บเด้อซุมเจ้า แซ่บๆ ข้อยซิมแล้ว ซิมแล้ว เข้ากันได้ดีขนาดเลยซุมเจ้าเอ้ย ข้อยฮู้แล้วบัดเนี่ย บ่ต้องไปรอยานางเลยซุมเจ้า ผักนี้แหละ น้ำผักนี้แหละ เลิศ เลิศ ไม่กลัวใคร พุ้นนะ เบิ่งดู อร่อยมาก อร่อย เลิศ แล้วบัดนี้นะ มากิน กินเด้อจ้า เบิ่ง อ่อมผักขี้เหล็กใส่ใบเคลนะคะ ใบเคล แซ่บแซ่บเด้อซุมเจ้า แซ่บ ขอให้เครื่องปรุงแบบ ลืมใส่ใบมะกรูด ลืมใส่ใบมะกรูดเด้อซุมเจ้า กับข้าวสวย น้องย่อเอาสิ ข้อยฮู้แล้วบัดนี้ข้อยสิบ่ทาใบย่านางอีกแล้ว ใบเคลก็อร่อยนะคะ เอามาปั่น มันก็เขียวๆ คือกัน มีวิตามินอีกต่างหากด้วยจ้า อร่อยซุมเจ้า เฮาก็ดัดกินเอาเนาะอยู่เนี่ย เฮาก็ดัดแปลงกินเอา บ่ต้องแบบว่า ให้มันครบทุกอย่าง ข้อยตั้งกล้องบ่ได้เบิ่ง มีข้าวเหนียวอยู่เด้อจ้า แต่บ่ได้นึ่ง หิว เบิ่ง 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 เลิศ เจ้า เลิศ เลิศ อร่อย ใส่ผักใบเคล แทนน้ำใบยะนาง อร่อยมาก เบิ่ง เอาผักขี้เหล็กน้องแจ๊ดเอามาตั้งนานแล้วบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อว่าบ่มีใบยานาง บัดนี้ไปเห็นเพิ่นนั่น เอาใบเคลมาแทนใบยานางก็เลย ใบเคลอันนี้นะคะ เบิ่ง ใบเคลอันนี้นะจ้า ใบเคลแบบนี้ แล้วมาปั่นเป็นน้ำยานาง อร่อยเหมือนกัน ไปเลยเด้อบัดนี้ซุมเจ้า เอามาให้เบิ่งอัปเดตให้เบิ่ง คอยตั้งกล้องบ่โอเค คอยตั้งกล้องบ่โอเคเลย เฮ็ดเสร็จแล้วก็กินเสียเบิ่ง อร่อย เขาบ่ต้องไปรอไอ้นั่นเด้อจ้าบ่ต้องไปรอไอ้ใบยานางเลย เอามากิน แล้วก็มาอ่อมใส่แบบไอ้อันอีสานบ้านเฮา อร่อยมาก โอเค เยี่ยม ขอกินข้าวกันเด้อ แล้วค่อยเว้ากันบัดเนี่ย สวัสดีค่ะ